สวัสดีค่ะลูก สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอเนี้ยที่ครูจะพูดถึงก็คือเป็นเนื้อหาของวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะลูก เรื่องที่ครูจะพูดถึงในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของแหล่งน้ำในธรรมชาตินะคะลูก แหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเขาบอกว่าน้ำเนี่ยถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความจำเป็นต่อมนุษย์เรามาก ซึ่งแหล่งน้ำเนี่ยในธรรมชาติเนี่ยมันถ้า เอ่อนักเรียนดูจากสไลด์เลย ถ้าเราแบ่งโลกของเราเนี่ยออกเป็นสี่ส่วน หนึ่งส่วนคือพื้นดินที่เหลืออีกสามส่วนเนี่ยก็จะเป็นพื้นน้ำนะคะ น้ำนะที่เนี้ยเราจะรวมถึงทั้งทะเลมหาสมุทรน้ำจืดน้ำเค็มต่างๆนะคะลูกตัวนี้จะถือว่ามีปริมาณค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับพื้นดิน น้ำจะมีสามส่วน แต่ดินจะมีแค่ส่วนเดียวนะคะต่อมาทีนี้สไลด์ที่สองอ่ะนักเรียนดูต่อเลยนะคะลูก ถ้าเราจะจำแนกน้ำ ทรัพยากรน้ำเนี่ยในธรรมชาติเนี่ย ถ้าเขาจำแนกจริงๆ เขาก็จะจำแนกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกอ่ะภาพแรก กลุ่มแรกนะคะลูก จะเป็นน้ำที่อยู่ตามผิวดิน ทำไมเราต้องเรียกว่าน้ำผิวดิน ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่คือเราสามารถมองเห็นได้ เราใช้ตาเราเนี่ยมองได้เลยว่ามันมีน้ำอยู่นะตรงนี้ตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่นทะเล มหาสมุทร แม่น้ำลำคลองคลองหลังโรงเรียนเราอย่างคลองสำโรงเนี่ยเราก็ถือว่าเป็น แหล่งน้ำผิวดินนะคะน้ำตก ลำธารต่างๆพวกนี้นะคะหรือแม้กระทั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านจังหวัดสมุทรปราการเราเราก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำผิวดิน แต่อันที่สองถ้าแหล่งน้ำใต้ดินแหล่งน้ำใต้ดินเนี่ยมันจะต้องมีการขุดการเจาะ นะคะโดยบางที่เนี่ยเขาไม่มีน้ำผิวดินเขาเป็นพื้นที่แห้งแล้งเขาก็จะต้องทำการขุดเจาะ ถ้านักเรียนเคยไปต่างจังหวัดเนี่ยนักเรียนจะเห็นนะคะลูกเขาจะมีการขุดบ่อบาดาลลงไปซึ่งน้ำพวกนี้มันจะแทรกอยู่ตามชั้นหินใต้เปลือกโลกลงไปเราจะต้องทำการเจาะถึงจะเจอหรือแม้กระทั่งการขุดบ่อลงไปลึกๆเราถึงจะเจอน้ำพวกนี้เราถือว่าเป็นน้ำใต้ดิน นะคะดังนั้นแหล่งน้ำในธรรมชาติถ้าเราจำแนกจริงๆก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือน้ำผิวดินกับน้ำใต้ดินนะคะน้ำถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีความจำเป็นมากซึ่งเราก็จะต้องช่วยกันดูแลนะคะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ครูจะพูดถึงก็คือเรื่องของแหล่งน้ำในธรรมชาติที่เราจะแยกออกเป็นสองกลุ่มส่วนแต่ละกลุ่มจะเป็นยังไงเราจะมีวิธีการดูแลแหล่งน้ำยังไง เดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้าหรือแม้กระทั่งน้ำในอากาศจะมีอะไรบ้างเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ